หวัดดีเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้บ่มีหยังให้เบิ่ง เห็ดก็บ่ได้ไปเก็บ เลยสิพามาเบิ่งบรรยากาศทำงาน สิเว้าสู่ฟังว่าเป็นหยัง6 โมงแล้วคือต้องได้ทำงาน เพราะว่านี่จ้า เฮ็ดงานอยู่ร้านนี้เนาะ ร้านขายรถคูโบต้าเนาะ อยู่แผนกอะไหล่ บัดนี้คันฮอดหน้าเกี่ยวเนาะ ลูกค้าเกี่ยวข้าวเดิกปานใด ผู้ขายก็ต้องอยู่ขายอะไหล่ปานนั้น ทุกปีก็สิเลิกประมาณ3 ทุ่มนี่ละ เป็นหยังคือต้องอยู่ติ คันลูกค้าเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่ง คันรถพังรถเสียก็ต้องโทรเข้ามาร้านเนาะ เพิ่นเลิกจักทุ่มเราก็จั่งได้เลิก ก็เลยต้องอยู่เป็นหมู่เพิ่น ลูกค้าก็สิมาซื้ออะไหล่จนกว่าว่าเพิ่นสิเข้าบ้าน หรือบ่กะซั้นก็ก่อนเข้าบ้านนิดหนึ่ง พอให้เพิ่นอันนี้แหม พอให้เพิ่นมีหม้องซื้ออะไหล่ แบบว่าสมมุติเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่ง คันสายพานขาดก็มาซื้อจั่งซั้น เราก็ต้องอยู่เป็นหมู่เพิ่นเนาะ เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างเบิ่งบรรยากาศทางหน้า ทางหน้าถนนแล่นนี่ก็เป็นนาเพิ่น ก็สิพาไปเบิ่ง เพราะว่านาเจ้าของบ่ได้มีโอกาสไปเนาะ นี่จ้า
เจ้าว่าจะทุ่มมื้อนี่
6 โมงครึ่ง
เอาบ่ถึง เอาคือว่า6 โมงครึ่ง คือว่า2 ทุ่ม
บ่แม่นดอก จ้ะ นี่มีแมว แมว นี่ ทางหน้าก็สิเป็นจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะ ทางกลับบ้านอยู่ทางนี้ รอบข้างหน้าบริษัทก็สิเป็นทุ่งนาพู้น ข้ามถนนไปเป็นทุ่งนา บัดนี้ที่ทำงานก็สิอยู่นี่ ถ้าคนเกี่ยวข้าวอยู่กลางทุ่งมาซื้ออะไหล่ คันหน้าเกี่ยวหลายหลายนั่น นั่นทางหน้าหม้องหั้น แม่นนาหมด เพิ่นก็สิมาเกี่ยว ก็นั่งเบิ่งอยู่ทางหน้าบัดนี้ นั่นล่ะ ก็เลยว่าเป็นหยัง6 โมงแล้ว สิ6 โมงแล้วเป็นหยังคือบ่ได้นั่งกัน เป็นหยังคือบ่ได้กลับบ้าน เพราะว่าเปลี่ยนกันเข้าเวรเนาะ นี่บรรยากาศยามค่ำก็สิเป็นจั่งซี้ล่ะจ้า มีแนวอัดอั้นตันใจสิมาเว้าสู่ฟัง ว่าสมมุติว่าเห็ดหมดแล้วบ่มีเห็ดเก็บให้เบิ่ง สิไปเฮ็ดอิหยังให้พี่น้องเบิ่งวะ บ่มีแนวเฮ็ดก็บ่ได้เดะ มันต้องมีเพื่อน คันเห็ดหมดแล้วนี่ คิดบ่ออกว่าสิเฮ็ดอิหยัง นั่นล่ะก็เลยว่าเอ้า มาเว้าให้ทุกคนฟังก่อนนะว่าคันบ่มีเห็ดแล้วสิเฮ็ดหยัง นี่นะจ้าบรรยากาศรอบรอบ เราก็สิมายืนอยู่นั่น แต่ว่ามันก็สิเป็นแบบชิลชิลนะ ท่าลูกค้ามา คันลูกค้าบ่มีคือรถบ่เสียเราก็กลับบ้าน แต่ว่าคันลูกค้ามา คันลูกค้ามีรถเสียเราก็ช่วยเพิ่น ก็สิมีแบบว่าช่างอยู่นำให้คำปรึกษา แล้วก็แผนกอะไหล่ อะไหล่ก็สิท่าขายของเวลารถพังรถเสีย นุ่มก็เป็นแผนกอะไหล่ นุ่มก็สิท่าขายของเนาะ ขายทุกอย่าง ที่มีแล้วก็ที่รถพัง นี่บรรยากาศรอบรอบ นั่นล่ะก็เลยอยากมาเว้าสู่ฟังว่า คันสมมุติว่าเห็ดบ่มีแล้วจักสิเฮ็ดหยังพี่น้องก็รอติดตามเด้อจ้า อย่าฟ้าวถิ้มอย่าฟ้าวปะกัน เพราะว่าสิมีแนวเฮ็ดอยู่แต่ว่ายังคิดบ่ออกนี่แหละ ต้องเกี่ยวข้าวแล้ว แล้วก็คันสมมุติว่าได้เข้าเวรแล้วมันสิเลิก2 ทุ่ม จักหน่อยเกี่ยวข้าวอั่งอั่งนี่เลิก2 ทุ่มเดะ เก็บเห็ดก็สิบ่ได้ไป เฮ็ดหยังก็สิบ่ได้ไป เพราะว่ากลางวันก็ทำงาน กว่าสิเลิกงานก็2 ทุ่มแม่นบ่ล่ะ ฮอดบ้าน3 ทุ่ม เอ้า มันบ่มีหยังเฮ็ดนี่ ก็เลยว่าฝากพี่น้องฝากทุกคนเด้อจ้า อย่าฟ้าวเบื่ออย่าฟ้าวหน่ายอย่าฟ้าวหนี อย่าฟ้าวหนีจากกัน สิมีแนวให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าก็ท่าแหน่ช่วงระยะเวลาเดือนหนึ่งนี่ ช่วงระยะเวลาเดือนหนึ่งสิเข้าเวรนี่แหม มันก็ค่ำมันก็เฮ็ดหยังบ่ได้น่ะ ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ คันสิขายอะไหล่ก็ขายอะไหล่ให้เบิ่งพี่น้องก็สิเบื่อ ว่าเฮ็ดหยังแหน่แต่ละมื้อ เราก็มาท่าเนาะ เราท่าอะไหล่เนาะ เราท่าลูกค้ามาซื้ออะไหล่ เดี๋ยวนี้ก็ท่าลูกค้ามาซื้ออะไหล่ ก็เลยอยากเว้าให้ฟังนั่นล่ะ ว่าสมมุติคันหายไปก็อย่าว่าไปไสเด้อ ติดงานเด้อจ้า เลิกงาน2 ทุ่มนี่บ่มีเวลาเฮ็ดคลิปดอก ก็ฝากพี่น้องไว้นี่ล่ะ ย้านหนีเนาะ ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมแล้วก็รับฟังเด้อจ้า อั่นผู้ใดที่กดติดตามแล้วแต่ว่าบ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณ ขอบคุณหลายหลาย จำนวนผู้ติดตามก็เบิ่งทุกมื้อว่ามีไผแหน่ไผแหน่ ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ก็รู้ว่าไผติดตาม ถึงสิบ่ได้คอมเมนต์ก็รู้ว่าไผติดตามนั่นนะ ก็เลยขอบคุณเทิงคนที่มาคอมเมนต์ให้กำลังใจ แล้วก็คนที่กดติดตามให้กำลังใจเด้อจ้า ก็ขอบคุณหลายหลาย ก็บ่แม่นว่าผู้มาคอมเมนต์เราจั่งสิเห็น เพราะว่าเปิดมันก็สามารถเบิ่งได้เนาะว่าผู้ใดติดตามเราแหน่ ผู้บ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณค่ะ ขอบคุณหลายหลาย แล้วก็ผู้ใดที่เข้ามาคอมเมนต์ให้กำลังใจก็ขอบคุณหลายหลายคือกัน นั่นล่ะ สำหรับมื้อนี้ก็สงสัยลูกค้ามาแล้ว ก็ขอบคุณ ขอบคุณทุกคนเด้อค่ะ เดี๋ยวก็ไปขายอะไหล่ก่อนเนาะ จ้า ทุกคน ว่างหั้นก็ขายอะไหล่แล้ว คันเราขายแล้วคือจั่งลูกค้ามาซื้อแล้ว เราขายแล้ว แล้วก็หมดเวลาแล้ว เราก็สิเป็นเวลากลับบ้านของเรานั่นนะ ตอนนี้มันสิเป็น6:30อยู่ เวลาทำ OT เนาะ แต่ว่าช่วงเกี่ยวเร่งเร่งก็สิเป็น2 ทุ่ม 3 ทุ่มน่ะจ้ะ เลยอยากให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้กันโดนโดน อย่าฟ้าวเบื่อฟ้าวหน่าย ช่วงนี้อาจสิบ่มีคลิปให้เบิ่ง จั่งใดก็ท่าแหน่จักเดือนสองเดือน จักเดือนหนึ่ง ก็อาจสิมีมาเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะจ้าเนาะ คลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนที่มาเป็นกำลังใจคือเก่าเด้อจ้า จั่งใดก็จั่งซั้นล่ะ ทั้งผู้ที่คอมเมนต์ ทั้งผู้ที่บ่ได้คอมเมนต์ก็ขอบคุณหลายหลายเนาะ คลิปนี้ก็คงสิแค่นี้เนาะจ้า สิไปท่าลูกค้าแล้ว ท่ารับโทรศัพท์ ขอบคุณทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ